ข้าพระองค์จะตรึกตรองข้อบังคับของพระองค์ จะใส่ใจในวิถีทั้งหลายของพระองค์ ข้าพระองค์จะปีติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2022 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ อยู่ใน2พงศาวดารบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึง 4 ค่ะ ซึ่งกล่าวไว้ว่า ต่อมาภายหลังคนโมอับและคนอัมโมนพร้อมกับคนเมอูนีบางส่วนมาทำสงครามกับเยโฮซาฟัต มีคนมาทูลเยโฮซาฟัตว่ามีคนมากมายจากเอโดม และจากฟากข้างนั้นของทะเล ยกมาสู้รบกับฝ่าพระบาท ดูสิ พวกเขาอยู่ในฮาซาโซนทามา คือเอนกาดี และเยโฮซาฟัตก็กลัวและทรงมุ่งแสวงหาพระยาเวห์ทั้งทรงประกาศให้อดอาหารทั่วยูดาห์แล้วยูดาห์ชุมนุมกันและแสวงหาความช่วยเหลือจากพระยาเวห์เขาทั้งหลายมาจากทุกเมืองของยูดาห์เพื่อแสวงหาพระยาเวห์ และพระธรรมสดุดีบทที่ 63 ข้อที่ 1 ถึง 11 กล่าวไว้ว่า ความอบอุ่นใจที่พระเจ้าสถิตด้วย ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระโหย ที่ซึ่งไม่มีน้ำ เช่นนั้นแหละข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ เช่นนั้นแหละข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม เพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์แนบสนิทกับพระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ แต่บรรดาผู้มุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์จะลงไปในที่ลึกแห่งแผ่นดินโลกเขาทั้งหลายจะล้มลงด้วยดาบพวกเขาจะเป็นเหยื่อของสุนัขจิ้งจอกแต่พระราชาจะทรงยินดีในพระเจ้าทุกคนที่สาบานโดยอ้างพระเจ้าจะสรรเสริญพระองค์เพราะปากของคนพูดมุสาจะถูกปิด คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ กษัตริย์เยโฮชาฟัตนะคะเป็นคนที่ชอบธรรมจากคนในตระกูลของพระองค์พระองค์ได้ปกครองอาณาจักรของพระองค์อย่างดีและด้วยความยุติธรรมและพระองค์เป็นคนของพระเจ้าพระองค์นะคะได้หนุนใจให้ประชาชนเกรงกลัวและรับใช้พระเจ้าด้วยสุดใจเราหวังว่าเราจะสามารถเสาะหาผู้นำที่เป็นอย่างพระองค์ได้ในวันนี้กษัตริย์เยโฮชาฟัตนะคะ ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้อง และใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ และเมื่อมีการศึกสงครามกันพระองค์ก็ถูกล้อมรอบด้วยศัตรูที่เข้ามารุกล้ำและนำสงครามมายังอาณาจักร ของพระองค์และยังมีความกลัวต่อศัตรู และความกลัวที่คุณมีต่อศัตรูก็เช่นกันนะคะ เรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขาม และเราสามารถเรียนรู้จากกษัตริย์เยโฮชาฟัตได้ซึ่งพระองค์นะคะได้หันพระพักตร์เพื่อแสวงหาพระเจ้า พระองค์ไม่ทิ้งเวลาแม้แต่นาทีเดียวเพื่อกังวลและต่อว่าพระเจ้า พระองค์ทรงตัดสินใจที่จะตั้งสายพระเนตรของพระองค์ไว้ที่พระเจ้ามากกว่าที่ศัตรูกำลังจะบุกเข้ามายังแผ่นดินยูดาห์ ถ้าคุณนะคะต้องการจะชนะการต่อสู้ด้วยความชื่นชมยินดีคุณจะต้องจ้องมองไปที่พระเจ้าคุณจะต้องไม่ไปเสียเวลากับความกังวลหรือกระวนกระวายใจ และคุณจะสามารถตัดสินใจในใจของคุณได้ว่า พระเจ้าจะเฝ้ามองคุณอย่างเต็มที่และพระเจ้าจะไม่แบ่งแยกจะไม่ออกห่างจากคุณในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นนะคะเมื่อคุณได้เข้าสู่การต่อสู้ และเรากำลังพูดเกี่ยวกับการต่อสู้จากโรคต่างๆจากการติดขัดทางการเงิน ความกลัวที่มีต่อแม่ยาย ความกลัวความวุ่นวายของเด็กความกลัวใดๆก็ตามนะคะที่อยู่ล้อมรอบเรากลัวการเริ่มต้นใหม่ให้คุณนะคะเอาความกังวลใจทุกอย่างของคุณนั้น และความกลัวของคุณนั้นมาอธิษฐานกับพระเจ้ามาพูดคุยกับพระเจ้ามาบอกกับพระองค์ว่าคุณเกิดความกลัวและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเสริมกำลังของคุณขึ้น คุณสามารถที่จะใช้ข้อพระคัมภีร์นะคะที่จะมาอ่านเพื่อที่จะต่อสู้กับสถานการณ์นั้นได้ เอเมนค่ะทุกคนเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใดในโลกาพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงมั่นคง และทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ในวันนี้ข้าพระองค์ขอเข้ามาอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า ในวันนี้ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดก็ตาม ล้อมรอบข้าพระองค์อยู่ ความกลัวความหวั่นไหวความกังวลใจ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่ข้าพระองค์เผชิญอยู่นั้นข้าพระองค์ขอเอามาวางไว้ที่ตรงนี้ มาให้พระองค์พระบิดาเจ้าข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์อ่อนแอและข้าพระองค์ไม่สามารถเผชิญกับ สถานการณ์นี้ได้ด้วยตัวของข้าพระองค์เองขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเสริมกำลังข้าพระองค์ขึ้น ขอพระเจ้าทรงโปรดใส่ความรักในหัวใจของข้าพระองค์แทนที่ลงไปแทนความกลัว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีค่ะ